คลิปวิดีโอนี้สร้างเพื่อความบันเทิงเท่านั้นฝากกดติดตามให้พวกเราสกายบ้านนาด้วยเด้อร้านรานนี่นี่ก้อนใชนไหมเมตรอะนี่หางเม็ดหรอกดปีมก่อนเลยไเงุ่นยนไปอเ่นยนเล้าเขาสิปบ้านอ่ะ ตอนนี้ก็กำลังคุณกำลังทำอะไรครับแวก,กึกเลยมองครับผมคุณคิดยังไงครับวันนี้จะได้ไห<ผ>มครับม FC ีอยากกินปลาผมขายเอฟซีอาก,กินปลาครับผมคุณคิดว่ามันจะได้ไหมครับผมเชื่อว่ามันต้องได้ได้วยนะครับววพวกผมหาก็ไปซื้อมองใหม่มาเฮ้ยดูปลานูด่นเดี๋ยวจะทำไงต่อครับอตอนนี้ทำไงครับ ไปครับฟิตมีฟิตตี้ <c oughs> จ้างฟิตตี้มาจี้หอยวะ คุณว er like, ิ่งทำไมครับคุณว ok ิ่งหับไฟแสงอะไรครับผมกลองเลขตาตอนนี้ก็กำลังตอนฟ้าไปใส่มองมีเตยป้านีดหน่อย ฟีดเลยฟีเลยโอ้ปะปะปลาไหลปลาไหลุยอย่าฟาบุยไลมันลก่อนลาไลคล่ลีพี่น้องไล่ลี

เอาไหมเอไหจีกไลยจีกไลจีกไลครับวเวลาคุณไล่ปลาคุณรู้สึกยังไงครับแบคึกดีใจมากเลยครับผมผมดีใจมากเลยครับ มตื่นเต้นมากเลยครับโอ้ซาร่าแม่สาวน้อยโอ้ขระสงมานมันเฮล่อยู่อันนี้เก็บเลยกสัตว์เหืเขาดุเลยเขาอันนั้นกระส่เลยหิงเลยเสร็จตึมบันหนึ่งพอเลยเป็านั่งนับเป็นนั่งด้วยเลยมาตัวเอฟซีเนี่ยปลาเนี่ยอายเอฟซีเลย เอฟซีเมันมั้นังเจ้าใส่ทรงดีบูฟูดา

มาพี่นองเ้ยยืมสิเอาพี่น้องปาเตนปาเตนปาโคโยตี้มันกางงามนัอาบวงแม่ตักงงมากับคุยบึงปนิดน่ะไปเข้าไปเอาคำโตโตโรคุยไง้ไงไอ้แม่ที่อะลรมันเ้ไหมโซเด้โซเด้คุย ข้าวปลาเห็นเลยมาพี่มาเลยรับถ้าอยากกินใส่กินหมดใส่กระย้ายนะโอ้หักกินกระย้ากินเลยกินเพิ่มมาน่ะเอาคือกระย้าะในชุดเดียวเลโอ้เรียบนี่เลยอันนี้นะะย้ายกระย้ายขมิบนยั ใช่เปิดเเพครับก๊อกด้นึ่งจะเม็ดจะเปิดควางให้อามือทอกเชื่อมไม่กุยใส่เสื่อเม็ดหนึ่จังโหดนงับสองตัวแล้วมาครับนี้อามืองมแบบหน่อยเหน่อยกว่านี่ก็ะนิดเ็นกระบอกชนบากก๊อกก๊กนี่ เต้นเคลื่อนครับเนี่เขาหูหลังสุดตาแล้วเป็นอ้อนนิ่งหน่อยตบตบผมอ่อนโอ้ยผมอ่อนไปตัวนี้ครับับกินไปนึบเขาเขาเลยสองตัวใสเมื่ก่อนโชว์ก็ไม่น่าโอ้เร็วท่านแล้วเพลินแล้วอ่ะอืมกาแฟกู

tôi nói tiếng kim ngưng chukua mấy chục chất token kapo ngủ kim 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 sao tôi sai? không đi với thăm ừ có kim kiếm nó nào bơing thì vô thảo luôn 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 sơ luôn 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 สามอ่ะแม่สามตู้สามเกบสามครับคโอ้โหเก้าตัวนี่ very good ของบ่ของกลางบ่ขอโทษนะเฟอร์เมื่อกี้เนาะเฟอร์เฟอร์บ่มักก็ยาลามามันก็คืนกับคู่มากเนาะนี่ก็ปานบ้านบ้านลยนะครับ

อานี่มากับนี่แฉ่นี่เป็นไฟหรอ